ทีนี้จะเป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับเมื่อเข้าใจธรรมชาติของกระแสและแรงดันแล้วนะครับเราจะมีเทคนิคเพื่อช่วยในการคำนวณให้เร็วขึ้นเทคนิคตัวแรกที่จะคุยกันคือเทคนิคการแบ่งแรงดัน เทคนิคแบ่งแรงดันดูในวิดีโอแล้วเหรอครับ เทคนิคแบ่งกระแสในวิดีโอมีด้วยเหรอครับ อ้าวเทคนิคแบ่งแรงดัน เทคนิคแบ่งแรงดันนั้นใช้กับ การต่อ ตัวต้านทานแบบไหนครับ แบบ อนุกรม เป็นยังไง สมมุติว่าเรามีตัวต้านทาน10โอห์ม5โอห์ม แล้วก็15โอห์ม ถ้าครูก้องทราบแรงดันตกค่อมทั้งหมดเลย ทั้ง3ตัวเลย ทราบแรงดันตกค่อมทั้งหมดของทั้ง3ตัว สมมุตินะครับมีแรงดันตกค่อมทั้งหมดทั้ง3ตัวเลยนี้เท่ากับ60โวลต์ ครูก้องอยากทราบแรงดันที่ตกค่อม5โอห์มครับ V2 ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ เทคนิคการแบ่งกระแสง่ายนิดเดียวครับ เอาแรงดันที่ตกค่อม R ที่ต่ออนุกรมนั้นที่รู้อยู่เอามาแบ่งตอนนี้เรารู้แรงดัน60โวลต์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอา60โวลต์มาแบ่ง เอา60โวลต์ตั้ง แล้วหารแบ่งด้วยอะไรเอ่ยก็ไปดูว่า60โวลต์นั้นมันตกค่อม R รวมทั้งหมดเท่าไหร่ ไอ้60โวลต์ตกค่อม R รวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ30ไหม30โอห์มถูกไหมครับตกค่อม R รวมทั้งหมด30โอห์มเอา30โอห์มนั้นมาแบ่ง แบ่งไปให้ V2 เท่าไหร่ล่ะก็แบ่งมาให้ V2 5เพราะ V2 ตกค่อม5โอห์มก็แบ่งมาให้ V2 5เอามาแบ่งเป็นส่วนทั้งหมด30ส่วนเพราะ60โวลต์มันตกค่อม30โอห์ม แล้วปันมาทาง V2 เท่าไหร่ปันมาทาง V2 5ส่วนก็คือ5โอห์มจบแล้วครับเท่ากับกี่โวลต์ครับ10โวลต์โดยไม่จำเป็นต้องไปนั่งหากระแสอยู่ โอเคไหมครับ เอาล่ะงั้นได้แล้วว่า V2 เท่ากับ10โวลต์ อ้าวฝึกอีก จะทราบแรงดันตกค่อม15โอห์มครับ V3 เท่ากับเท่าไหร่ เอาอะไรมาแบ่งดี เอา60มาแบ่งแบ่งไปกี่ส่วนแบ่ง ด้วยอะไรครับ30โอห์มเหตุผลเพราะ60มันตกค่อม R ทั้งหมด30แล้วปันมาทาง V3 เท่าไหร่ก็15ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ30โวลต์โอเคไหมครับ อ้าวแล้วแรงดันตกค่อม10โอห์มเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอา60มาแบ่งแบ่งเป็นกี่ส่วน30ส่วนแล้วปันมาทาง V1 เท่าไหร่10ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ20โวลต์ โอเคไหมนี่แหละเรียกเทคนิคแบ่งแรงดัน โอเคนะครับ